เช็คเลยศึกเรตติ้งละครจันทร์อังคารเรื่องไหนปัง เรื่องไหนแป้ก เปิดเรตติ้งละครคืนวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ถือเป็นวันที่ละครเรตติ้งขึ้นทุกเรื่อง เรื่องที่พิศวาสฆาตเกมส์ของช่อง 3 การพบกันครั้งแรกของเจมส์ จิรายุที่รับบทเป็นป๋าดัน นางเอกดาวรุ่ง จีน่า ยีนา เนื้อเรื่องยังคงดราม่าเข้มข้น โดนใจคอละคร ฟาดเรตติ้งแรงขึ้นอีก โดยทะยานไปที่ 3.0 เรียกว่าละครแนวนี้ยังโดนอกโดนใจแฟนละครไม่เปลี่ยน ในขณะที่รักสุดท้ายยัยจอมเหวี่ยงทางช่องวัน 31 ที่ให้บีม น้ำทิพย์รับหน้าที่เจ๊ดัน เหน่ง ศรัณย์ ทำเรตติ้งไป 1.8 และละครรีรันมหาหินของวิกหมอชิตยังทำเรตติ้งได้เลิศคว้าไปที่ 5.1 ครองแชมป์ตามคาด